ก็ สวัสดีเพื่อนๆนะครับก็มาเจอกัน คลิปที่2เหมือนเดิมเนาะสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ก่อนกลับเนาะก่อนกลับอีกสักคลิปหนึ่งเพื่อนๆนะครับผม ก่อนกลับอีกสักคลิปหนึ่งเนาะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ อานนท์น้ำโขงก็พามาถ่ายคลิป เพื่อจะได้ ลง ไปให้เพื่อนๆเราได้ชมกันเนาะ นะครับเพื่อนๆ คลื่นใหญ่มากเพื่อนๆนู่น โหซัดเข้าหาฝั่งแบบ มันเริ่มจะคลื่นใหญ่แล้วเพื่อนๆมันค่ำแล้วเนาะ ไม่หนาวเหรอ ครับเพื่อนๆตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าๆเพื่อนๆตอนนี้นะ ตอนนี้ประมาณทุ่มน่าจะทุ่มแล้วนะครับทุ่มแล้ว แต่ยังไม่มืดเท่าไหร่เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพาเพื่อนๆเดินชมวิวเนาะตอนประมาณนี่แหละ ทะเลหาด พะยูนนะครับ ตอนนี้สะพานเริ่มเปิดไฟแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวซูมให้ดูนะซูมให้ดู นะครับเริ่มเปิดไฟแล้ว สะพาน ท่าเรือมาบตาพุดครับผม เนี่ยเนาะท่าเรือมาบตาพุด เริ่มเปิดไฟแล้ว นะครับ นู้นจนถึงนั่นเลย สวยงามมากเพื่อนๆ นะครับ ดูมันเหมือนไกลเนาะ สายตาเรามองเห็น ก็ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อีกทีหนึ่งเนาะ ก่อนจะกลับ ก็แวะถ่ายคลิป เพื่อจะได้ส่งให้เพื่อนๆเราทุกๆคนได้ดูกันเนาะ อยู่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ก็ดูผ่าน ช่อง YouTube อานนท์ลุ่มน้ำโขงแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ อานนท์ลุ่มโขงก็จะถ่าย ให้เพื่อนๆได้เห็นเป็นระยะระยะนะครับ ทุกวัน อาจจะมีบางวันที่ไม่ได้ลงมานะครับ อันนี้คือหาดพยูนบ้านฉางนะครับหาดพยูนบ้านฉางเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะถ่ายประมาณ8 นาทีเพื่อนๆเนาะ คลื่นเริ่มแรงเรื่อยๆเพื่อนๆคลื่นเริ่มแรงเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ฟ้ามืดละเริ่มมืดละนะครับ แต่แสงของน้ำยังสว่างอยู่เนาะ ลมแรงก็จะเหนียวๆหน่อยเพื่อนๆน้ำทะเลลมทะเล ฟังเสียงคลื่นนะครับ อันนี้ผมก็จะปล่อยให้ วิดีโอนี้ เดินไปโดยที่ไม่มีเสียงเนาะ จนกว่าจะครบ8 นาทีครับผม ฟังเสียงคลื่นนะครับ อ่ะ ทักทายกันเนาะเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ นะครับท้ายคลิปนะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ฝากนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงด้วยนะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็จะ ทำคลิปนะครับทำคลิป short คลิปยาวนะครับ ทำคอนเทนต์ต่างๆให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับเนาะ ผ่านช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงเนาะ อย่าง ไม่ว่าจะ ไปทำงานหรือว่าไม่ว่าจะอยู่บ้านเนาะส่วนอยู่บ้านก็จะประมาณทุ่มกว่าๆนะครับอานนท์ลุ่มน้ำโขงประมาณทุ่มครึ่งหรือ2 ทุ่มอานนท์ลุ่มน้ำโขงก็จะขึ้นไลฟ์ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อานนท์ลุ่มน้ำโขงหน่อยนะครับ คลิปนี้เราก็คง กลับกันแล้วครับผมนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับ ขึ้นมาข้างบนนี้ยิ่งสวยเพื่อนๆนะ แสงเขาเริ่มจะรับขอบฟ้าแล้วมันก็ทะเลก็เริ่มเรืองแสง นะครับทะเลเริ่มเรืองแสงแล้วไป เราก็เดินไปคุยไปเนาะเพื่อนๆเนาะ นะครับให้มันครบ8 นาทีก่อน <laughs> สวัสดีทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจที่มากดไลค์ให้เนาะ กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะเพื่อนๆนะเป็นกำลังใจให้อานนท์ลุ่มโขงหน่อยครับ อานนท์ลุ่มโขงจะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ในโอกาสต่อไปเนาะคลิปนี้ก็จะส่งหาเพื่อนๆน่าจะประมาณ2 ทุ่มกว่าๆครับผมอานนท์ลุ่มโขงก็จะส่งแล้วเนาะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับขอบคุณครับผม